เฮ้ย Demon Tower Defense โอ้โห มันต้องเป็นแบบที่ หล่อเท่มาก ดูหน้าปกเขาสิ หน้าปกเขาหล่อเท่มากไม่ได้ละ ต้องเข้าไปเล่น เจอกันในเกม เฮ้ย โอ้โห เจ็ดบาป อืม อะไรวะเนี่ย เออ อะไรวะ แมวนินจาไม่ก็เราเจอแมวนินจา ฮู้ มันมีอะไรบ้างเนี่ย เออ summon อู้มี เออ มีไอ้เฮียพระเอก เมียพระเอก เออ ไอ้เฮียหลงตัวเอง เออ ไม่รู้ บาบาบา เออ ไม่รู้ ไอ้เฮีย อะไรวะ ไอ้ ไอ้หัวเหลือง เออ แล้วก็ ไอ้ อ้า ข้ามไป ไอ้เฮียหลงตัวเองอะ โอเค ซึ่งตัวเริ่มต้นจะมี เอ่อ สามตัวนี้ นี่ ส่วนที่เหลือ สุ่มเอา มา เฮ้ย เซนิสึ โอ้ my god เราเจอตัวจริง เซนิสึตัวจริง โอ้ my god นาย โอ้เซนิสึ เอฟ ซี ครับนี่ ผม ผมผมก็มีนะเนี่ย เซนิสึเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ย เซนิสึเนี่ย เออ เฮ้ย โอ้ my god เฮ้ย ไปด้วย ไปด้วย เฮ้ย โอ้ my god ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตุ๊ด ไอ้เหี้ยตุ๊ด ไอ้ตุ๊ด ไอ้ตุ๊ด เจอกันในเกมดีกว่า เข้ามาในเกมแล้ว ท้องฟ้าช่างสวยงามเหลือเกิน ท้องฟ้าแจ่มใส ท้องฟ้าสีคราม ตรงไหนวะ ไอ้เหี้ยแดงปืดเลย my god โอ้ เฮ้ย นั่นมัน นี่มัน เฮ้ย โอ้ my god ไม่นะ เรา เราต้องชุบเขา เขากำลังล้มอยู่ เราต้องชุบเขาเร็ว เร็ว เออ เออ อ่า เฮ้ย เฮ้ย พวกมึง ไม่ ไม่มาวางตรงนี้บ้างวะ โอ้ โอ้ อ่า ไม่ ไม่ ไม่มีตัวไหนจะวางอ่ะ เอา เอา วาง วางทันจิโร่กัน อ่ะ อ่ะ ทันจิโร่จัดการเลย ไม่ก็โห ถ้าฟันสุด epic แค่เนี้ย ทันจิโร่ได้แค่เนี้ยเหรอ โห หน้า next wave นี่แบบ ใหญ่มาก ปุ่มกด next wave นี่แบบ ไม่ไม่น่าใช่อ่ะ คือไม่ใหญ่เกินไปอ่ะ มีระบบ หัวใจก็น่าจะเป็นอันนี้มั้ง ใช่ เออ ส่วนอันนี้ต้นอะไรวะ ต้นชมพู่ โอเค ต้นชมพู่ อืม แล้วก็ ไอ้เหี้ยตุ๊ด ไม่ได้แล้ว เรา ไหนๆมันก็เกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรแล้วเราเราต้องเอาให้มันเข้ากับธีมดาบพิฆาตอสูรเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแป๊บมาเราไปเปลี่ยนชุดมาแล้วนี่เป็นไงโอ้โห นี่ผมผมไปขอมาจากท่านทันจิโร่เลยนะเนี่ยโอ้โห นี่ไปเปลี่ยนชุดมาละนี่โอ้โหเข้าตีนสุดๆไปเลยเอ้ยเดี๋ยวตีนโอ้โห โอ้โห เฮ้ยนั่นมัน นี่มันนินจาฮาโตริโอ้ my god นินจาฮาโตริ โอ้ แม่งมีตัวเหี้ยเต็มไปหมดเลยโอ้โหตัวตัวเหี้ย แล้วอันนี้อะไรเฮ้ย เฮ้ย ตัวห่าอะไรวะ ทรงผมมันซันจิเลยว้าวซันจิใช่เลย มันซันจิซันจิขาแดงเออ เอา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 ขาของเชฟเชฟเชฟอะไรวะเชฟอะไรสักอย่างนั่นแหละเออ มามาใส่ใช่เลยซันจิขาแดงนี่ดูขาเขาสิขาแดงเลยนะ เอาเกียรติทันจิโร่ไหน skill เปลี่ยนไปหรือเปล่า skill เปลี่ยนไปหรือเปล่าไม่เห็นเปลี่ยนเลยฟันอะเจาะอะเจาะแค่นั้น โหโหโห ปานวาลี ฟัน ฟันโหโหปานวาลีหล่อเท่มาก อู้ สรุปคือเฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ my god เรียกเรียกฝนฟ้าอากาศล่ะเมื่อกี้อะ เรียกฝนฟ้าอากาศล่ะเนี่ยโบกมือไปมาตึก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 เงี้ย ฮึ อ่านินจาอุ้ยอุ้ยเหี้ยดำ อู้ อู้ มันไม่มีอะไรทำเลย
One hour later.
อืม
Two weeks later.
อืม
A few moments later.
โอ้ my god คนดูมีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปนี่มัน นี่มัน อสูรควายโอ้ my god อสูรควาย ตัวห่าอะไรวะเนี่ย โห โอ้โหมึงไปจมกองขี้ไหนมาครับเนี่ย ไปจุ่มมึงไปจมบ่อขี้บ่อไหนมาวะ ดูมัน โคตรโคตรเหมือนไอ้อะไรวะไอ้สัตว์ประหลาดใน เรื่องฮีโร่อะไอ้อะไรนะไอ้ไอ้ที่มันโดนออโลไม้อะตอนตอนแรกอะที่ที่มันโดนออโล ไม้จับยัดอัดขวดอะเออใช่เลย ตัวนี้แหละใช่เลยโอ้โหมันมันออกมาได้มันออกมาได้ อืม ไหนฝั่งนั้นมีเปล่าฝั่งนั้นไม่มีหรือเปล่าวะเอ๊ะหรือว่ามันมีไม่รู้นะ อือมัน ควายธนู โหแม่งไม่มาให้หมดเลยใช่ไหมเนี่ยแม่งจะมาหมดหมดแบบมาหมดบ้านหมดเมืองมาทั้งตำบลอย่างเงี้ยเหรอ โห เฮ้ มันเป็นยังไงวะประตูวาร์ปเนี่ย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยโอ้เอาตกเฉยเลย เอ้า เอา what the fuck ตกเฉยเลย เฮ้ยไม่นะควายธนูกำลังมา ทำไงดีเอ้ยเซนิสึ เฮ้ย นั่นมัน ผู้กล้าบนภูเขา เฮ้ยก็ผู้กล้าบนบนภูเขาเขาจะมาช่วยเราแล้ว my god my god โอ้โห skill หล่อเท่มากเซนิสึ โอ้ my god skill หล่อเท่มาก หล่อเท่มากโอ้โห skill เฮ้ยอะไรอะแสงอะไรอะ แสงอะไรอะ เอ้า แสงหายไปไหน เมื่อกี้อะไรวะ เมื่อกี้อะไรมองไม่ทันอะไรอะ หรือว่า จะเป็นแสงแห่ง เทพเจ้าที่ได้ส่งมอบมาให้เรา ให้เรารับหน้าที่เป็น เออ อ๋อเข้าใจแล้วล่ะพระเจ้าต้องการให้เรานั้นตามหาโล่แห่งคูเม่และฉันก็มีความฝันที่จะเป็นราชาโจรสลัดและฉะนั้น ก็จะกำจัดอสูรให้หมดบนโลกใบนี้ และกูก็ยังไม่รู้เลยว่ากูจะเอาเรื่องไหนมาพูดดี แสดงว่า คนอย่างฉันน่ะถ้าเกิดฉันเป็นหนึ่งในสามนี้ได้แล้วก็ก็คงน่าจะเป็นคนแบบ เออเป็นคนผ้ายิ้มอยู่ ใส่หมวกฟางแล้วก็ถือดาบแล้วก็ใช้ปานวาลีใช่ไหมเออใช่เลย แล้วก็มีแบบพวก เอาเอา พูดเพลินๆแล้วก็ พูดเพลินๆนิดเดียวเอาเอา เอาเฮ้ย เอา เอา เอาเฮ้ย ไวจังวะ เออ เจอใครบ้างเนี่ย โอ้ยก็ เขาใส่เสื้อพี่มาคุมาโอ้ไปไกลเลย โอ้ ไหนเราลองมา summon สิ เฮ้ยเดี๋ยว summon ดีๆไหมโอเคท่านผู้ชม มาดูหน่อยซิว่า คือตัวที่ผมอยากได้เนี่ยคือเนซุโกะเว้ยนี่เนซุโกะนี่ตรงนี้ตรงนี้ งั้นผมจะลองยืนอยู่บนหัวมันนะนี่ยืนเฮ้ยไม่ยืนอะจูบแม่งเลย โอ้ นี่จูบแม่งเลยอือซุมพอได้เนซุโกะนี่จูบ จะได้ไหมเนซุโกะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา เอา กูได้ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่กูเกลียดมึงเออ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรละ ดึก ดึกมากแล้ว มาถ่ายคลิปตอนแบบโคตรดึกเลยง่วงก็ง่วงพรุ่งนี้โรงเรียนก็เปิดอีกถ้ากูตื่นสายจะเป็นยังไงวะเออ ก็ ลาไปก่อนละ บาย